មងើយរអោមួយម៉ៃកៅតៃគួនក្វាភេវត្តវងវិវេការามសំហរោ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆศิษย์เก่าโรงเรียนวัดวังวิเวการาม และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ
ดิฉันชื่อเด็กหญิงประภัสสรหงส์รักชัยค่ะ
ดิฉันชื่อเด็กหญิงอัศรค่ะ
วันนี้พวกเราจะพาทุกท่านไปชมประวัติของโรงเรียนวัดวังวิเวการามกันค่ะ ไปกันเลย
ไปกันเลย
โรงเรียนวัดวังวิเวการาม ตั้งอยู่ที่ 67 หมู่ 2 ตำบลหนองลู อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี อยู่ห่างจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต 3 182 กิโลเมตร และอยู่ห่างจากศูนย์กลางจังหวัดกาญจนบุรี 224 กิโลเมตร โรงเรียนวัดวังวิเวการาม โดยมีพระอุดมสิทธาจารย์ ร่วมกับชาวบ้านบริจาคที่ดินของวัด เปิดทำการสอนเมื่อวันที่ 27 พฤษภาคม 2512 ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 และในปัจจุบันได้เปิดทำการเรียนการสอน 3 ช่วงชั้น คือ ระดับก่อนประถมศึกษา ระดับประถมศึกษา และระดับมัธยมศึกษาตอนต้น สีประจำโรงเรียน สีขาว แดง ต้นไม้ประจำโรงเรียน ต้นสักทอง ดอกไม้ประจำโรงเรียน ดอกข้าวพรรษา คติพจน์ของโรงเรียน มีจิตสาธารณะ ธรรมะประจำใจ ใฝ่เรียนรู้ อยู่อย่างพอเพียง อัตลักษณ์ของโรงเรียน ลูกหลานรามัน ทายาทธรรมหลวงพ่ออุตตมะ เอกลักษณ์ของโรงเรียน อยู่อย่างพอเพียง ปรัชญาของโรงเรียน นิมิตตังสาธุรูปานัง ความกตัญญูกตเวทิตา ความกตัญญูกตเวที เป็นเครื่องหมายแห่งคนดี วิสัยทัศน์ ภายในปีการศึกษา 2568 โรงเรียนวัดวังวิเวการาม มุ่งพัฒนายกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน บนความโดดเด่นทางด้านวัฒนธรรม ไทย รามัน จัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน พร้อมรับการเปลี่ยนแปลงการขับเคลื่อนนโยบายทางการศึกษา ภายใต้การบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม พันธกิจ 1. ยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน 2. ความโดดเด่นทางด้านวัฒนธรรมไทยรามัญ 3. การจัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ 4. ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน 5. การขับเคลื่อนนโยบายทางการศึกษา 6. การบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม เป้าประสงค์ 1. นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น 2. สถานศึกษามีความโดดเด่นทางด้านวัฒนธรรมไทยรามัญ 3. สถานศึกษามีการจัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ 4. สถานศึกษามีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน 5. สถานศึกษาขับเคลื่อนนโยบายทางการศึกษา 6. สถานศึกษามีการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม การจัดการศึกษาของโรงเรียนวัดวังวิเวการาม มุ่งเน้นการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โดยการจัดการศึกษาจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้ผู้เรียนเกิดทักษะในการเรียนรู้ด้วยตนเอง การบูรณาการการเรียนการสอนด้วยกระบวนการ Active Learning และการจัดการศึกษาเพื่ออาชีพ มุ่งเน้นการส่งเสริมและพัฒนาทักษะด้านการประกอบอาชีพ การสร้างรายได้ระหว่างเรียน โดยการทำข้อตกลงความร่วมมือในการส่งนักเรียนให้ได้ศึกษาต่อด้านอาชีพในภาคทวิภาคี กับวิทยาลัยการอาชีพบางปะกง ส่งผลให้โรงเรียนวัดวังวิเวการาม ได้จัดให้มีศูนย์การเรียนรู้เพื่ออาชีพภายในโรงเรียน อาทิเช่น ร้านกาแฟ เบเกอรี่ การเรียนแต่งหน้า ร้านตัดผม ร้านจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของนักเรียน และศูนย์การเรียนรู้อาชีพอื่นๆ อีกมากมาย โดยจัดให้บุคคลมีสิทธิและโอกาสเสมอกัน ทั้งที่มีความบกพร่อง และที่มีความสามารถพิเศษ เน้นการจัดกิจกรรมให้ผู้เรียนได้เรียนรู้จากประสบการณ์จริงมากที่สุด ฝึกการปฏิบัติให้ทำได้ ทำเป็น คิดเป็น รวมทั้งปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม ค่านิยมที่ดีงาม หลักเศรษฐกิจพอเพียง และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตร ด้วยความร่วมมือของผู้บริหารสถานศึกษา คณะครู บุคลากรทางการศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และนักเรียน ทำให้โรงเรียนวัดวังวิเวการาม ได้รับการยอมรับ และจะมุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพการศึกษา ควบคู่ไปกับการรักษาอัตลักษณ์ของโรงเรียนที่ว่า ลูกหลานรามัน ทายาทธรรมหลวงพ่ออุตตมะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับประวัติโรงเรียนวัดวังวิเวการามที่ยาวนานมาจนถึง 55 ปี ทำให้พี่ๆน้องๆได้รู้จักประวัติโรงเรียนวัดวังวิเวการามได้มากยิ่งขึ้น
ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชาววัดวังวิเวการามแล้วก็ พี่น้องชุมชนวัดวังทุกท่านนะคะครูแอลเองค่ะจำกันได้ไหม ทราบว่าโรงเรียนจะจัดงานรู้สึกยินดีแล้วก็ดีใจที่พวกเราจะได้มาพบเจอกันก็ขอให้ทุกคน ร่วมงานกันอย่างมีความสุขนะคะแล้วก็คิดถึงกันบ้างนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีนะคะ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีศิษย์เก่าโรงเรียนวัดวังวิเวการามทุกคนค่ะ ดิฉันนางสาวนุสรา นิมิไพบูลย์ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเขาถ่านอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีนะคะ ดิฉันเคยเป็นครูผู้สอนนะคะของโรงเรียนวัดวังวิเวการามนะคะ ในปี 2552 ถึง 2566 ค่ะ รวมแล้วนะคะก็คือ 14 ปีด้วยกันนะคะ ที่อยู่ ในโรงเรียนวัดวังวิเวการามแห่งนี้ค่ะค่ะสำหรับความประทับใจนะคะ ที่มีต่อโรงเรียนวัดวังวิเวการามนะคะ ก็รู้สึกประทับใจนะคะ ชุมชนนะคะที่ให้ความช่วยเหลือนะคะ แล้วก็แนะนำในทุกๆเรื่องนะคะแล้วก็ประทับใจคณะผู้บริหารนะคะ แล้วก็คุณครูของโรงเรียนวัดวังวิเวการามทุกๆคนเลยนะคะ ที่ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ในการพัฒนาโรงเรียนค่ะ ค่ะและสุดท้ายนะคะ ที่ลืมไม่ได้ก็คือประทับใจนะคะ นักเรียนทุกๆคนเลยนะคะ ที่เป็นนักเรียนที่น่ารักนะคะของครูนะคะ แล้วก็ช่วยกันพัฒนาโรงเรียนในทุกๆด้านเลยนะคะ ค่ะสุดท้ายนี้นะคะครูก็ขอให้ลูกศิษย์ของครูทุกคนนะคะ มีความเจริญก้าวหน้านะคะ ในหน้าที่การงานทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานคืนสู่เหย้า โรงเรียนวัดวังวิเวการาม ดิฉันนางสาวอภันตรีสอนบุญชู รองผู้อำนวยการโรงเรียนเมืองบัววิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ ดิฉันมีโอกาสได้ไปปฏิบัติหน้าที่ที่โรงเรียนวัดวังวิเวการาม เมื่อปี 2556 ในตำแหน่งครูผู้ช่วย และได้ย้ายกลับมาภูมิลำเนาเมื่อปี 2563 รวมระยะเวลา 7 ปี ภาพความประทับใจที่ดิฉันมี ท่านผู้บริหารท่านมีวิสัยทัศน์ในการทำงาน มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลง ซึ่งเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับตัวดิฉันได้ และเครือข่ายการจัดการศึกษาบวร มีการส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษาได้เป็นอย่างดี และภาพแห่งความสำเร็จ ที่เห็นชัดเจน คือศิษย์เก่าเป็นคนดีมีงานทำ สามารถเลี้ยงดูตนเองและครอบครัวได้ และภาพที่เห็นในค่ำคืนนี้ คือภาพแห่งการสำนึกรักบ้านเกิด การกลับมาช่วยเหลือพัฒนาโรงเรียน พัฒนาชุมชน พัฒนาบ้านเกิดของเราให้ดียิ่งขึ้น ดิฉันในนามครูเก่า ที่เคยปฏิบัติหน้าที่ที่โรงเรียนวัดวังวิเวการาม ขอขอบคุณในมิตรไมตรีที่มีต่อกัน ดิฉันจะรักและคิดถึงตลอดไป ขอขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ครูเคยเป็นครูอยู่โรงเรียนวัดวังวิเวการาม และได้ย้ายกลับมาอยู่บ้านที่สิงห์บุรี 10 ปีมาแล้วที่จากโรงเรียนวัดวังวิเวการามมา ยังไม่เคยลืมยังคิดถึงทุกคนที่เคยรู้จักกันมา เคยสนิทกันมา เคยทำงานร่วมกันมา คิดถึงนักเรียนทุกคน คิดถึงสะพานไม้ คิดถึงวิวธรรมชาติ คิดถึงฤดูหนาวและฤดูฝนที่ตกทั้งวันทั้งคืน สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขประสบความสำเร็จในชีวิต จากใจครูเจตนานาคประสม
เธอเคยได้เห็นหรือเปล่าว่าความรักเป็นเช่นไร
สวัสดีครับ
ฉันไม่เห็นหรอก แต่ฉันก็รู้สึก รู้ไหมว่าความคิดถึงมันหน้าตาเป็นเช่นไร ฉันไม่รู้หรอก แต่ฉันแค่รู้สึก ไม่ต่างกันกับใจฉันหรอก สิ่งนั้นที่เธอสัมผัส เราต่างรับรู้มันด้วยใจ บางสิ่งเราอาจไม่เห็นมันด้วยตา แต่เรารับรู้มันด้วยใจ เราไม่ต่างกัน ทุกครั้งที่เหงาแค่มีเธอก็ทำให้ชื่นใจ และฉันมั่นใจ ว่าเธอก็รู้สึก ไม่ต่างกันกับใจฉันหรอก สิ่งนั้นที่เธอสัมผัส เราต่างรับรู้มันด้วยใจ บางอย่างไม่อาจมองเห็นมันด้วยตา แต่เราเรียนรู้มันด้วยใจ เราไม่ต่างกัน ลมเย็นที่เธอสัมผัส ไม่ต่างกับฉันเท่าไร ไออุ่นยามเช้าของทุกวัน ก็เหมือนว่ามันไม่ต่างกันกับใจ ฉันเลย สิ่งนั้นที่เธอสัมผัส เราต่างรับรู้มันด้วยใจ บางอย่างไม่อาจมองเห็นมันด้วยตา แต่เรารับรู้มันด้วยใจ เราไม่ต่างกัน